สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันฮอนชาทินีบุญยบลค่ะ
และดิฉันแอปเปิลมินิวันกิจเจริญค่ะอืม
ค่ะ และแน่นอนเลยค่ะว่าเมื่อวานเราได้พูดคุยค้างกันไว้เลยเกี่ยวกับเรื่องของในการเติมเสน่ห์นะคะ
เราค้าง อืม
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ในแต่ละราศีให้เหมาะสมนั่นเอง
ใช่ค่ะสัปเออไม่ใช่สัปดาห์สิขอโทษค่ะเบรกเออเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ เมื่อวาน
เราค้างไว้ทั้งหมดเนี่ยเหลืออีกหกราศี
อืม เหลือหกราศีใช่
วันนี้ค่ะเราจะบอกนะหกราศีที่เหลือทั้งหมดค่ะว่าแต่ละราศีนั้นควรจะเสริมบุคลิกภาพอย่างไรให้ดูดีให้ดูสวยให้ดูมีเสน่ห์อืม
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะ
ค่ะ
เราจะมาต่อกันที่ราศีของกรกฎนั่นเองอ่า
ค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็จะอยู่ที่นะคะในการเกิดของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ธาตุน้ำค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ แน่นอนเลยสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ก็คือเป็นรูปปูอืม
อืม
หลายๆคนนะเคยบอกว่าเอ๊ะ สังเกตง่ายๆนะ คนไหนที่เกิดราศีกรกฎนะจะมีท่าทางหรือว่าลักษณะการเดินเนี่ยคล้ายๆปู
ค่ะ
พอมีเพื่อนนะเกิดราศีนี้แล้วก็เดิน
ค่ะ เดินยังไงคะน้องฮอน
คล้ายๆปูจริง
เดินอย่างนี้ใช่ไหมขาอย่างนี้ปะ
ถ้ามองถ้ามองข้างหลังนี่แบบว่าจะย้ายๆเออ
ใช่ไหม อย่างเงี้ย ขาจะอย่างนี้ใช่ไหมและที่สำคัญนะลักษณะของปูคือแบบว่าเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่แบบว่าอยู่เฉยไม่ได้ไงจุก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 จิกจุกจิกไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ ค่ะ อืม เขาบอกว่าอย่างคนที่เกิดชาวราศีปูเนี่ยเรียกราศีปูนะหรือราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่รักสวยรักงามเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อื
ชอบดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับเราชาวราศีนี้นะคะ
ม
ก็มีแนวโน้มค่ะที่จะป่วยนะเป็นโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารค่ะ แล้วก็โรคลำไส้อักเสบนั่นเองค่ะ รวมทั้งในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังปวดท้องได้ง่าย ๆ ด้วยทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าพื้นดวงของชาวราศีนี้ค่ะพี่แอปเปิลจะเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนแล้วก็หงุดหงิดง่ายด้วย ควรกินวิตามินนะคะ แล้วก็อาหารเสริมเนี่ยเป็นประจำเลย แล้วก็ควรระวังค่ะในเรื่องของการกิน แล้วก็อารมณ์เนี่ยให้มากๆค่ะ เพราะว่าจะส่งผลเนี่ยทำให้เราเนี่ยป่วยได้ด้วยนะ
อืมอย่างที่บอก
จากการกินการคิดมากการอะไรต่างๆในตรงนี้นะ
เออนะปูนะ
ค่ะ <laughs> นี่นะชาปูชาปูค่ะ
นะอ่ะต่อไปค่ะ
อ่าต่อมาค่ะ ในการเลือกเสื้อผ้าค่ะมาสวมใส่นะสำหรับชาวราศีปูหรือว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ควรจะเป็นเสื้อผ้าค่ะที่พอดีตัว แต่ว่าไม่เน้นรูปร่างจนเกินไปนะคะ อาจจะเป็นพวกสูทแบบต่างๆก็ได้นะหรือหรือว่าเอ่อเลือกสูทที่แบบทันสมัย แล้วก็เหมาะกับตัวเราแต่อย่าให้มันแบบรัดรูปจนเกินไปเออ
ค่ะ ค่ะ รัดรูปเกินไปอย่างที่เข้าใจนะคะว่าปูมันมีหลายขาเพราะฉะนั้นถ้าใส่มันรัดเกินไปเดี๋ยวมันจะแน่นมันจะเดินไม่ได้นะคะและที่สำคัญนะ
<laughs> เออ
ปูนนึกถึงกระด้งเดี๋ยวนะถ้าเป็นแบบเหมือนคนกระช่วงไงช่วงสะโพกไงอาจจะผายมากเกินไป
อืม ค่ะ ใช่เอ้ยแต่เพื่อนที่เกิดละชาวราศีปูนี่สะโพกนะ
จริง
ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย
อย่างนี้เลยจริงๆคือช่วงบนจะเล็กนะแต่ว่าอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้อ่า
ใช่ไหมพี่แสดงว่าพี่แอปเปิลก็มีเพื่อนหรือคนรู้จักเกิดราศีนี้เหมือนกันลักษณะคล้ายๆเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เสื้อผ้าที่นครบอกต้องไม่เน้นรูปร่างจนเกินไปแล้วก็ต้องใส่สบายด้วยอืม
ค่ะ อืม ใช่แต่ว่าจะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะ ชาวราศีนี้นะคะอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าสำหรับสีค่ะประจำราศีปูนะคะ
ค่ะ
หรือว่าราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูค่ะ หรือว่าสีโทนอ่อนหวาน ลักษณะของเนื้อผ้าที่เลือกสวมใส่เนี่ยก็ควรจะใช้เนื้อผ้าที่มีความมันวาวนะคะ แล้วก็เครื่องประดับค่ะที่เหมาะกับคุณ นั่นก็คือการใส่ต่างหูมุกนะคะ หรือว่าสร้อยคอเก๋ๆนะคะ สักเส้นพร้อมด้วยกระเป๋าที่แบบว่าเข้ากับชุดไง
เออพูดง่ายๆคือชาวราศีปูจะพิถีพิถันในเรื่องการแต่งกายมากถึงแม้ว่าจะไม่เน้นรูปร่างในช่วงล่างเท่าไหร่แต่ต้องแมทช์กันตั้งแต่หัวจรดเท้าอืม
เออ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคต่างๆในการเลือกรับประทานอาหารแล้วก็เพื่อให้ได้สุขภาพที่ดีกันดีกว่า
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเองค่ะ ควรจะเลือกเน้นเลยในเรื่องของการทานปลานั่นเองค่ะ แล้วก็ผักผลไม้นะคะ เพราะว่าอย่างอาหารที่ย่อยง่ายๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะเลยสำหรับชาวราศีปูหรือว่าราศีกรกฎเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับลำไส้เยอะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารและลำไส้เป็นพิเศษ
ใช่ ค่ะการย่อยอาหารต่างๆ ตรงนี้ก็เลยให้เลือกเน้นในเรื่องของการทานปลา
ใช่อืม
ทานผักผลไม้ไปนั่นเองค่ะ จะได้ย่อยง่ายๆ
ค่ะ
หรือว่าทางที่ดีค่ะ หลายๆคนที่เกิดชาวราศีกรกฎนะคะ ทานไปเลยมังสวิรัติค่ะ
ดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมว่าอย่างที่บอกไปเขาจะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารถ้าลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารทำงานหนักนะคะย่อยอาหารหนักแน่นอนค่ะส่งผลท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายไม่ออกโอ้ยหงุดหงิด
แนะนำเลยอืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ใช่ หรือว่าถ้าเกิดคนที่แบบว่าอาจจะโอ๊ยทานมังสวิรัติเหรอ
อืม
ทานไม่ได้บางคนก็ไม่ชอบทานผักผลไม้อย่างที่บอกไง
ค่ะ
ก็ให้เน้นในเรื่องของวิตามินเพิ่มเติมแต่เป็นประจำนะ ให้กินเรื่อยๆเอออาจจะต้องดูว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทานวิตามิน B เพิ่มไหมวิตามิน
อะไรอืม
A เพิ่มไหมเอออาจตรงนี้ก็ต้องไปตรวจกับคุณหมอดูว่าร่างกายเราขาดในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ส่วนสีค่ะที่ถูกโฉลกนั้นก็เป็นสีชมพู สีขาว สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวอ่อนด้วยตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะนะคะกับคนที่เกิดราศีกรกฎนั่นเองค่ะ
นะ
นอกจากนี้เดี๋ยวนิดนึงสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ค่ะ ลักษณะนิสัยเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่รักบ้านแล้วก็รักครอบครัวด้วย
อุ้ยตายแล้วน่าคบหาเป็นอย่างยิ่งค่ะสมัยนี้หาผู้ชายที่อยู่ติดบ้านยากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีหนุ่มๆนะคะผู้หญิงผู้เออผู้หญิงค่ะในชาวราศีกรกฎนะถามก่อนเลยว่าเกิดราศีกรกฎหรือเปล่าถ้าเกิดนะคะรีบคว้าไปเลยค่ะเพราะว่าเขาจะอยู่ติดบ้านค่ะโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลย
เออ <laughs> เนาะ ค่ะ ใช่ <laughs> หนุ่มๆราศีนี้เป็นคนโรแมนติกด้วยนะอ่าเขาให้บอกมาอีกนิดนึง
อ่า ใช่กลับไปบ้านอาจจะมีการเซอร์ไพรส์เอาเทียนจุดตามพื้นเออ
โอ้ยโรแมนติกนะ ไม่มีนะแฟนเราอ่ะไม่เคยนะ
ไม่มีไม่มีนะเออทุกวันนี้ยังยังทุกวันนี้ยังคิดมากอยู่
<laughs> ก็รออยู่นะ <laughs> ก็รออยู่นะคะว่าวันไหนจะมาแบบว่าทำโรแมนติกให้เราบ้าง
<laughs> นะ
เออเอาไปราศีต่อไปดีกว่าค่ะ
เอออะ
เออไรสาระละ
นะมา
อ่ะมาอยู่ที่ราศีสิงห์กันบ้างค่ะสำหรับใครที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะตกมาอยู่ที่ธาตุไฟนั่นเองร้อนแรงอีกแล้วค่ะพี่แอปเปิลสัญลักษณ์นะคะของชาวราศีสิงห์ก็คือสิงโตนั่นเอง
อืม โอ้น่ากลัวนะขึ้นชื่อว่าสิงห์เนี่ยสิงโตก็น่ากลัวแต่เขาบอกว่าสิงโตเป็นสัตว์ที่ดูภายนอกดุร้ายแต่จิตใจอ่อนโยนนะจ๊ะเอ
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะเขาบอกว่าพื้นดวงค่ะ
อ ค่ะ
ของคนราศีนี้มักมีปัญหาเรื่องระบบของหัวใจค่ะ แล้วก็กระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของร่างกายเลยค่ะ ของเราเนี่ยสำหรับในชาวราศีสิงห์นะคะ ตรงนี้เลยสำหรับชาวราศีสิงห์เองเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยค่ะค่อนข้างดื้อรั้นนะคะ แล้วก็ไม่ยืดหยุ่นด้วยค่ะ จึงทำให้กล้ามเนื้อตามร่างกายเนี่ยเกร็งแล้วก็ปวดเมื่อยอยู่บ่อยๆเลยเออมีส่วนนะ
อืม อ้าวก็ แน่นอนสิคุณน้องค่ะเราเครียดอยู่ตลอดเวลาเออ
โอ้เครียดอะเกร็งอะ แล้วแบบว่าทำให้มีผลไปเลยอะในเรื่องของหัวใจอย่างที่บอกแล้วก็กระดูกสันหลังด้วยตรงนี้เออก็ต้องคอยดูแลนะไม่ใช่แบบ
น่ากลัว ค่ะ จ้ะ หัวใจทำงานเยอะไปไงเพราะเครียดไง
เออร่างกายปวดเมื่อยปวดเกร็งอยู่อย่างตลอดเวลา
ปกติหัวใจของเราเวลาทำงานก็จะสูบฉีดขึ้นอย่างนี้พอเป็นชาวราศีสิงห์ก็ต้องต้องสูบฉีดอย่างนี้เลยระดับแบบว่าโอ้โหเหมือนปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ด้วยความที่มีอารมณ์แปรปรวนแบบนี้นะเลยทำให้คนที่เกิดในราศีสิงห์เองเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีอาการเครียดมากค่ะหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไมเกรนด้วยและพัฒนาไปสู่โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจแล้วก็โรคของหลอดเลือดตีบนั่นเองค่ะอ่ะ
เออค่ะ ค่ะ อืม
มาดูในเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้ากันบ้างดีกว่าค่ะที่เหมาะกับราศีสิงห์นะคะเขาบอกว่าคุณควรจะเลือกชุดที่เรียบหรูค่ะแต่ว่าดูดีนั่นเองอาจจะมีการเว้าตรงแบบว่าเนินอกนะหรือว่าเรียวขา
อืม ค่ะ อ่ะ
ขำนี่ยังไงคะแอปเปิ้ล
ไม่ค่ะคุณพี่จะบอกว่าลมมันตีขึ้น
อ๋อนะนึกว่าแบบว่าเห็นแบบว่าใครที่แบบว่าเอ้ยหรือว่าฉันจะอยากใส่แบบเนินอกวาวๆบ้างอะไรอย่างงี้นะ
<laughs> ไม่ เออก็มีบ้าแอบคิดอยู่
<laughs> อ่ะเขาบอกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์เองเนี่ยที่เลือกในการเอ่อเน้นในเนินอกหรือว่าโชว์เรียวขาเนี่ยก็เพื่อที่จะอวดเสื้อทรงค่ะว่าเออเราเนี่ยนะมีเสื้อทรงที่สวยงามเพื่อเพิ่มเสน่ห์ในร่างกายแล้วก็ให้กับตัวเอง
แน่นอน แน่นอนต้องบอกงี้ค่ะเพราะว่าสิงโตเป็นสัตว์ที่เป็นราชสีห์สง่าผ่าเผยสวยงามเพราะฉะนั้นนะคนละเกิดราศีนี้เขาต้องการที่จะขายจุดเด่นเขาในเรื่องของรูปร่างสุดทรงอืม
ค่ะ สง่าผ่าเผยอืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะส่วนสีค่ะที่ถูกโฉลกแล้วก็เหมาะสมเลยที่ควรจะเลือกใส่นั่นก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องประดับนะคะ ก็สามารถนำมาใส่ได้ไม่จำกัดเลย เพราะว่ายังไงเนี่ยคุณก็ดูดีอยู่แล้ว เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นสิงโตนั่นเองราชสีห์นะ
เอออิจฉาอิจฉาคนเกิดราศีสิงห์น่ะเออ
เออสำหรับคนที่เอ่อเกิดในราศีสิงห์นะคะ มีข้อมาให้หลีกเลี่ยงนิดนึงละกันนะ
ค่ะ
ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสชาติเค็มค่ะ หรือว่าใส่กระเทียมเนี่ยเยอะเกินไปนะให้หลีกเลี่ยงไป
อืม
แล้วก็ให้เน้นในเรื่องของอาหารที่มีธาตุไอโอดีนสูงค่ะ
อ่ะ
หรือว่าพวกซีฟู้ดนั่นเอง เน้นในเรื่องของข้าวนมไข่ผักผลไม้นะคะ แล้วก็อย่างผลไม้เนี่ยให้เน้นไปเลยแอปเปิลลูกพีชลูกพลับเนี่ย
อุ้ยตายแล้วผลไม้เมืองนอกทั้งนั้นเลย
ต้องครบนะคนราศีเนี่ยนะเขาบอกว่าให้เน้นในเรื่องของ
เออ
แอล ดี นะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการกินซีฟู้ดเราต้องครบเขานะ
ค่ะ โอ้ยไม่ได้คุณพี่คงไม่ได้ว่าพี่แพ้ซีฟู้ด
อ้าวตายละ
<laughs> ถ้าเกิดมาราศีสิงห์ต้องบอกถอยไปก่อนเออ
ถอยไปก่อนเลยนะ เปลี่ยนเลยไม่ได้เลยนะเอออ่ะเดี๋ยวมาดูราศีถัดไปดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ ค่ะราศีกัน
เอ๊ะ ราศีกันนะเออสับสนนะไปราศีนู้นราศีนี้วนไปวนมา
อ่ะ อ่ะต่อไปราศีกันกันดีกว่าค่ะน้องฮอนจ๋าอ่ะ
อ่ะ สำหรับราศีกันนะคะ ก็จะเกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมเลย ตรงนี้เนี่ยจะตกอยู่ที่ธาตุดินค่ะ สัญลักษณ์ของชาวราศีกันก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์นั่นเอง เขาบอกว่า ชาวราศีกันค่ะ เป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจเลย ฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ค่อยถามหาค่ะถือไว้ว่าเป็นราศีที่น่าสนใจนะ
อุ๊ยดีจัง นะแข็งแรงสุขภาพดีหมออาจจะเครียดได้เมื่อไม่มีคนไข้ราศีนี้เข้าไปหาบ่อยเออ
แข็งแรง ใช่ เออแต่ว่าอาจจะปรุเอออาจจะป่วยค่ะขอโทษค่ะอาจจะป่วยนะเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะเนี่ยได้ง่าย เพราะว่ามีความอ่อนไหวเกี่ยวกับระบบของการย่อยอาหารค่ะ
อืม
ฉะนั้นควรรู้จักปล่อยวางอาบน้ำอุ่นค่ะ ก่อนนอนเขาบอกว่าจะดีนะสำหรับราศีนี้ แล้วก็หมั่นหาน้ำเก๊กฮวยค่ะมาดื่มนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของท้องอบอุ่นได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักๆหลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าหลังสี่โมงเย็นชาวราศีกันหิว
อืม
ให้หานมอุ่นๆหรือว่าน้ำผึ้งอุ่นๆมาทานน่าจะดีกว่า
ใช่ค่ะรวมไปถึงอาหารที่ย่อยใหญ่เช่นผลไม้บางชนิดนะคะก็ต้องเน้นนะผลไม้บางชนิดนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะทีนี้ในส่วนของการแต่งตัวบ้างเขาบอกว่าเน้นในเรื่องของการแต่งตัวแบบดูดีมีสไตล์เลยสำหรับชาวราศีนี้ค่ะ
อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ชอบแฟชั่นค่ะ ชอบอะไรที่แบบว่าดูดีตามสไตล์เราไง
อ่ะ
อืมส่วนสีนะคะก็ที่ถูกโฉลกหรือว่าเป็นมงคลเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ของชาวราศีกันค่ะ ก็คือสีดำสีกรมท่าสีน้ำตาลทอง
ค่ะ
แล้วก็สีเขียวขี้ม้านั่นเองค่ะอืม
อ่าอัญมณีล่ะคะมีไหมเอ่ย
อัญมณีมีแน่นอนเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเสริมสร้างดวงชะตาสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของนิลแล้วก็ไพลินนั่นเอง
นะน่าสนใจทีเดียวนะสำหรับราศีกันนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
อ่ะหมดไปแล้วราศีกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะใครที่เกิดในราศีตุลนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นคนธาตุลมค่ะสัญลักษณ์คือตราช่างชาวราศีนี้นะควรระวังในเรื่องของการทำงานของไตและกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นทางที่ดีควรหมั่นดื่มน้ำให้ได้วันละหกถึงแปด
ค่ะ
แก้วและที่สำคัญค่ะควรจะหลีกเลี่ยงนะคะในเรื่องการทานอาหารที่ทำให้ตับไอขอโทษค่ะทำให้ไตทำงานหนัก
ค่ะ
แล้วก็การอั้นปัสสาวะอันนี้สำคัญมากนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะและก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ให้รับประทานแต่ผักกับผลไม้ทดแทนนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนในเรื่องของการแต่งกายค่ะของชาวราศีตุลค่ะเขาบอกว่ามักจะไม่ค่อยเรื่องมากสักเท่าไหร่แต่งง่ายๆแต่งสบายๆคือให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะที่ไป
ค่ะ
และใส่ชุดประเภทแบบสูทยูนิฟอร์มหรือชุดที่เรียบๆสามารถใส่ได้บ่อยๆแล้วก็หลายๆงาน
อืม
สีค่ะเขาบอกเหมาะมากสำหรับคนชาวราศีตุลนั่นก็คือสีม่วงอ่อนสีน้ำเงินสีชมพูและควรใส่คู่กับเครื่องประดับนี่นะคะที่มีสีเข้ากับรองเท้าเช่นถ้าเครื่องประดับสีดำนะคะก็ควรใส่รองเท้าสีดำ
ค่ะ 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 ค่ะ
และกระเป๋าซึ่งไม่จำเป็นต้องแพงมากนักคือพูดง่ายว่า
อืม
ชาวราศีตุลเนี่ยคือไม่ค่อยเน้นในเรื่องของอ c เซสซอรี่ที่มันมีราคาแพงแต่ว่าเน้นที่สวมใส่สบายๆอ่า
อืม ค่ะ เออ
นะคะเขาบอกว่าคนเกิดราศีนี้นะคะจะเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ค่ะน้องฮอน
ค่ะ
ใจเย็นมองโลกในแง่ดีซื่อสัตย์อันนี้เยี่ยมมากค่ะชอบมากนะ
<laughs> เข้ามาค่ะเข้ามาหาพี่แอปเปิลได้ค่ะ
อ่าเข้ามารีบรีบเข้ามาเลยนะและเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเลิศนะรักเพื่อนเป็นที่พึ่งทางความรู้สึกของเพื่อนได้ดีคือว่าเพื่อนเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบไหนมาผิดหวังเศร้าสร้อยมาหาคนชาวราศีตุลได้เลย
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ เออฮอนมีเพื่อนที่เกิดราศีตุลเนี่ยสองคนเลยนะก็มีลักษณะนิสัยคล้ายๆแบบนี้เลยอืม
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่นะคะเขาบอกผู้หญิงนะคะที่เกิดชาวราศีตุลเนี่ยนะจ๊ะคุณผู้ชมขาบอกว่ามีบุคลิกนะคะลักษณะพิเศษเลยคือจะเป็นคนดูเก๋ดูทันสมัยแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผู้ชายค่ะ
ค่ะ
เน้นเลยค่ะดวงตามีเสน่ห์เอ้ยชอบช่วยเหลือคนใจกว้างอกอ้อมอารี
นี่ อ่า ค่ะ เข้ามาเลยค่ะเลขเข้ามาเลยค่ะชาวราศีตุลนะคะตอนนี้เปิดรับค่ะ
อ่านะเปิดรับสมัครค่ะ
นะ
<laughs> แล้วก็อาหารดีๆ แล้วก็ชอบทานบอกว่าอาหารรสหวานระวังในเรื่องของอาหารมันเนย
ค่ะ
อาหารรสจัด หากอ้วนแล้วจะลดยากมากสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญค่ะอีกหนึ่งลักษณะพิเศษของคนชาวราศีตุลนั่นก็คือ ชอบความยุติธรรมนะมั่นคงและอดทน
อืม ไม่ชอบคนเอาเปรียบไม่ชอบคนมาโกงเรานั่นเองเนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะอัญมณีนะคะที่สำคัญของชาวราศีตุลนั่นก็คือโอปอเออเราเคยเห็นกันบ้างแล้วนะสีค่ะเขาบอกว่าสีที่ถูกโฉลกอีกหนึ่งอย่างคือให้เน้นสีกุหลาบน้ำเงินม่วงลาเวนเดอร์อะไรพวกนี้นะช่วยได้นอกจากสีที่บอกไปแล้วข้างต้น
ค่ะ โอปอ อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือลักษณะเด่นๆของชาวราศีตุลแต่ชอบมากในเรื่องของความยุติธรรมซื่อสัตย์และมั่นคงเนี่ย
ค่ะ เนี่ยเออ
อยากให้เข้ามาจริงๆนะ
เนาะหายากนะคนแบบนี้นะก็
เออใช่นะ
จะอยู่ในกลุ่มของชาวราศีตุลนั่นเองไปหาเอาแล้วกันนะ
ใช่ค่ะอ่านะเหลืออีกสองราศีคุณผู้ชมค่ะเสียดายจังเลยเวลาหมดเนอะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาบอกคุณผู้ชมใหม่ดีกว่าอืมค่ะ
อืม ค่ะ ได้เลยก็ขอค้างๆไว้ก่อนละกันนะอีกสองราศีอย่าเพิ่งน้อยใจรับรองเลยว่าเราจะต้องเอามาแนะนำมาบอกกันแน่นอนเลย
นะ นะ ใช่ค่ะในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะต้องพักกันก่อนนะเพราะว่าเห็นบอกว่าช่วงหน้าน้องฮันมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันอืม
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนั้นนะคะค่อยติดตามสำหรับตอนนี้ไปพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ค่ะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
กลับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่ค้างเอาไว้ในเบรกที่แล้วนะคะว่าวันนี้น้องฮอนนะคะจะมีกิจกรรมดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ค่ะก็จัดขึ้นนะคะโดย Life Center อีกแล้วอืม
นี่ไงคือแหมต้องบอกว่าสถานที่นี้เขาเป็นสถานที่ดีจริงๆนะดูแลรูปร่างของเราให้หุ่นเพรียวแล้วนะสวยยังมีในเรื่องของการดูแลเคล็ดลับสุขภาพมาฝากกันอีกด้วยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะสำหรับการพูดคุยกันนะคะหรือว่าเสวนาในครั้งนี้เนี่ยก็ได้พูดคุยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของโรคโรคหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนนะประสบพบเจอเลยค่ะเขาบอกว่าหัวข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือพิชิตโรคผิวหนังเรื้อรังได้นะคะด้วยการแพทย์แบบผสมผสานบูรณาการนั่นเอง
อืม ค่ะ มันเป็นยังไงคะน้องฮอนคะปกติถ้าเราพูดถึงโรคผิวหนังเนี่ยเดินไปร้านขายยาบอกว่าเป็นลักษณะแบบนี้เภสัชกรก็ให้ยามาทา
ค่ะ เออเป็นผื่นเป็นอะไรต่างๆอืม
แต่นี่เป็นโรคผิวหนังแล้วมีการผสมผสานในแบบบูรณาการอีก
เรื้อรัง อืม
มันเป็นยังไงอะ
เขาบอกว่าโรคผิวหนังที่เรื้อรังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะไม่สามารถรักษาได้แน่นอนเลยเพราะว่ามันเป็นแบบเรื้อรังไงแต่ในปัจจุบันด้วยการแพทย์แผนใหม่นะคะจาก
ค่ะ
เอ เอ็ม ซี นั่นเองนะคะหรือว่า เอ เอ็ม ซี Clinic Alternative นะคะ Medical Center นั่นเองค่ะตรงนี้เนี่ยเขาได้มาพูดคุยค่ะถึงในเรื่องของการแพทย์ในการผสมผสานแล้วก็บูรณาการในการรักษานั่นเองมีให้เลือกเยอะแยะหลากหลายเลยนะ
อืม นั่นน่ะสิ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับนะคุณผู้ชมท่านใดนะคะคุณผู้ชมคะที่นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเรื้อรังนะแก้ไม่หายสักทีนะอย่างที่น้องฮอนบอกลองแวะไปที่คลินิกแห่งนี้นะแล้ววันนี้น้องฮอนก็มีภาพกิจกรรมมาฝากกันด้วยอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะในงานค่ะคุณหมอนะได้พูดคุยนะกับคนไข้หรือว่าคนที่เข้ามาร่วมรับฟังการเสวนาในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ตอบข้อแบบว่าปัญหาต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยประสบพบเจอโอ้หลายคนก็มีปัญหาเยอะแยะนะอย่างฮอนเนี่ยก็ยังมีปัญหาแบบว่าเป็นโรคภูมิแพ้อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผิวหนังเรื้อรังเหมือนกันที่ยังรักษาไม่ได้อยู่แต่ว่าคุณหมอนะคะจะมีวิธีการรักษาหรือว่าแนะนำอย่างไรบ้างนั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมนะน่าจะอยากทราบแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม นะ ค่ะ ใช่ อืมใช่ค่ะ อืม ค่ะ อยากทราบแล้วค่ะน้องฮอนค่ะถ้าเราพร้อมแล้วไปชมกันไหม
ค่ะ ค่ะไปชมเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะฮอนก็มาอยู่ที่ เอ เอ็ม ซี นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเขาได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ เสวนากันค่ะ แล้วก็มีคุณหมอมาพูดคุยด้วยนะคะ ในหัวข้อของพิชิตโรคผิวหนังเรื้อรังค่ะ ได้ด้วยการแพทย์แบบผสมผสานนะคะ ในแบบของบูรณาการนั่นเองค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะจะมีการสัมมนาหรือว่าเสวนาที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เราไปติดตามชมภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณหมอค่ะจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นคือนายแพทย์สุชาติงามเลิศกุลค่ะ จาก เอ เอ็ม ซี Clinic นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ คุณหมอต้องขออนุญาตถามเลยค่ะว่าโรคผิวหนังเรื้อรังที่พบบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างโรคผิวหนังเรื้อรังเนี่ยครับก็แบ่งเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังจากที่เกิดจากตัวของเราเองความผิดปกติของตัวเราเองกับโรคผิวหนังเรื้อรังจาก
ค่ะ อืม
การที่ถูกกระทบจากปัจจัยภายนอก
อืมค่ะ
นะครับ จากความผิดปกติของตัวเราเองเนี่ยก็อย่างเช่นโรคสะเก็ดเงิน
อ๋อ
หรือผื่นแพ้แสงต่างๆนะครับจากปัจจัยภายนอกก็อย่างเช่น
ค่ะ
การที่เราโดนสารบางอย่างที่ที่ที่เป็นสารระคายเคือง
ค่ะ อืม
เป็นประจำอยู่บ่อยๆ
อืมสาเหตุหลักๆเลยนะคะของการที่เราจะเป็นโรคผิวหนังแบบเรื้อรังเนี่ยน่าจะมาจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ก็อย่างที่เราได้เหมือนที่เมื่อกี้ผมได้ได้ได้บอกไปแล้วก็คือคือแบ่งเป็นทั้งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับถ้าเกิดเป็นปัจจัยภายในเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ใช่เราก็ต้องรักษารักษาไปควบคุมควบคุมความเครียดของร่างกายไปแต่ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยเราหลีกเลี่ยงจากไอ้ปัจจัยต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ยมันก็ทำให้ผื่นดีขึ้นได้ครับ
เออ ใจ อ๋อ ค่ะ แก้ได้อืม อ๋อ ค่ะ อืมแล้วอย่างลักษณะทางอารมณ์หรือว่าเวลาที่เราเนี่ยเกิดอารมณ์แปรปรวนหรือว่าเกิดความเครียดเนี่ยตรงนี้นี่จะก่อให้เกิดเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังได้ด้วยไหมคะคุณหมอคะมีส่วนไหม
มีส่วนอยู่บ้างครับอย่างเช่นโรคผิวหนังบางชนิดอย่างเช่นผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังจากตัวไขมันนะฮะหรือเราเรียกสั้นๆว่าเซบเดิมอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เมื่อร่างกายมีความเครียดหรือหรือหรืออารมณ์มันค่อนข้างแปรปรวนเยอะเนี่ยก็ทำให้ตัวผื่นเนี่ยมันมัน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าผื่นมัน ผื่นมันแสดงขึ้นมาได้มากกว่าปกติครับ
อืม อืมทีนี้มาดูถึงวิธีการรักษาบ้างค่ะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะในเรื่องของโรคผิวหนังเรื้อรังคะคุณหมอคะ
ก็เราอาจจะใช้วิธีการแพทย์แผนปัจจุบันปกติธรรมดาก็ได้นะฮะก็คือกินยาทายาไปพอมันหายก็หายพอเป็นใหม่ก็กินยาทายาใหม่
ได้ด้วยอืม ค่ะ ค่ะ
หรือไม่เราอาจจะประสานวิธีการแพทย์ทางเลือกแผนอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยอย่างเช่นพวก
ค่ะ
homeopathy หรือ
อืม
energy medicine หรือ anti aging คือหลักการต่างๆพวกนี้เนี่ยก็ช่วยช่วยกัน
อืม ค่ะ
ในการที่จะลดการใช้ยาแผนปัจจุบันลงนะครับ
อืม
ก็ทำให้คนไข้หายแล้วก็หายได้นานมากขึ้นครับ
อืมนอกจากนี้ยังมีการแพทย์อีกแบบหนึ่งด้วยเป็นการบำบัดแบบอ่าโฮมีโอพาธีใช่ไหมคะตรงนี้คือมีการรักษาหรือว่าบำบัดอย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
คือหลักการของ homeopathy เอ่อหลักการของ homeopathy ก็คือเป็นหลักการที่เราใช้พิษไปรักษาพิษ
ค่ะ
คือร่างกายที่มันป่วยอยู่คือร่างกายที่มีพิษแล้วเราก็ใช้พิษอื่นๆเพื่อเข้าไป
อืม อืม คือเฉพาะแล้วแต่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังแบบไหน
เฉพาะ ใช่ครับคือ
อ๋อ
การที่จะรักษาแบบ homeo homeopathy เนี่ย
ค่ะ
คือหนึ่งคือ เราต้องดูก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็นลักษณะบุคลิกภาพแบบใดเป็นคนไข้ประเภทไหนนะครับก็อยู่ที่การซักประวัตินะครับซึ่งการซักประวัติแบบนี้จะลึกกว่าการซักประวัติปกติธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
คืออาจจะ ซักประวัติลงลึกไปถึงอารมณ์คนไข้
โอ้
การใช้ชีวิตของคนไข้เพื่อจะเพื่อจะได้หาสารจากธรรมชาติหรือสมุนไพรต่างๆในการที่จะรักษาคนไข้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คนคนนั้น นะครับ
ระยะเวลาของการรักษาโรคผิวหนังเรื้อรังแต่ละชนิดแต่ละอย่างเนี่ยค่ะคุณหมอตรงนี้เนี่ยใช้เวลานานไหม
ขึ้นอยู่กับหนึ่งคือตัวโรค
ค่ะ ว่าเราเป็นโรคอะไรใช่ไหมคะอืม
อันที่สองใช่อันที่สองคือขึ้นอยู่กับ การรักษาที่เราใช้
ค่ะ
นะครับว่าเราใช้ การแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
หรือบวกกับอะไร anti aging หรือบวกกับการฝังเข็มหรือบวกกับ homeopathy หรือ
อืม
energy medicine ซึ่งแต่ละอันก็ใช้ระยะเวลาต่างกันไปครับ
อืมค่ะแล้วอย่างคนที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังแล้วก็มีการรักษาด้วยการทานยาหรือว่าทายาเป็นประจำบ่อยๆเนี่ยตรงนี้นี่จะก่อให้เกิดผลข้างเคียงอะไรบ้างไหมคะคุณหมอ
คือยายาบางกลุ่มนะครับอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์เนี่ยถ้าทาอยู่หรือรับประทานอยู่เป็นระยะเวลานานเนี่ยก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงขึ้นได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม อืมเช่นอะไรบ้างคะผลข้างเคียงที่จะตามมาได้
ผลข้างเคียงของสเตียรอยด์แบบทานะครับก็อาจจะทำให้ผิวหนังในบริเวณที่เป็นเนี่ยมันฝ่อไปนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีการติดเชื้อ
ค่ะ อ๋อ เหมือนเหมือนกับว่าเซลล์ตรงนั้นตายเลยเหรอคะขนาดนั้นไหม
ไม่เชิงขนาดนั้นครับทำให้สีผิวบริเวณนั้นนี่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้ไขมันบริเวณนั้นฝ่อไปได้
ไม่เชิงขนาดนั้นอืม อืมค่ะ
นะครับหรือไม่ก็อาจจะทำให้มีการติดเชื้อเชื้อราได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบกินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับทำให้เกิดอาจจะเป็นโรคเบาหวานก็ได้กระดูกผุก็ได้หรือกระดูกหรือร้ายแรงอาจจะเป็นกระดูกหัก
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่เลยนะคะที่คุณหมอเคยพบเจอมาคนที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังเนี่ยมักจะเป็นแบบไหนมักจะเป็นโรคอะไรคะคุณหมอ
จริงๆพบพบเอ่อก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับหลากหลายนะครับมาไม่ค่อยจะมีอะไรเอ่อเป็นเป็นเฉพาะเจาะจงไปครับ
หลากหลายเลย อ๋อ แสดงว่าก็เป็นกันหลายอย่างเลยสะเก็ดเงินนี่ก็มีคนเป็นเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็สะเก็ดเงินก็พอสมควรครับครับ
พอสมควรอืมค่ะโอ้โหวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะคะเดี๋ยวสุดท้ายละกันเดี๋ยวอยากให้คุณหมอค่ะช่วยฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่แบบว่าอยากจะหลีกเลี่ยงในการเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังละกันว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ อย่าพยายามทำร่างกายเข้าไปอยู่ในความเครียดนะครับก็ไม่ว่าจะเครียดทางร่างกายก็ตามหรือความเครียดทางจิตใจก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับความเครียดของร่างกายก็อย่างเช่น พักผ่อนน้อยกินน้ำน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
โดนแสงแดดจัด
อืม
รับประทานอาหารไม่เพียงพอสารอาหารขาดไป
ค่ะ อืม
นี่คือความเครียดของร่างกาย
อืม
นะครับง่ายๆส่วนความเครียดจิตใจก็อย่างเช่น พาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เราไม่สบายใจ
อ๋อ
นะครับหรือกังวลเรื่องใดต่างๆคิดมากนะครับคือถ้าเกิดเราไม่ไม่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็ก็จะทำให้ร่างกายความเครียดน้อยลง
หรือว่าคิดมากอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ อืม
นะครับร่างกายก็จะอยู่ในสมดุลได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็จะจัดการของตัวเราเองได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอยากจะถามคุณหมออีกนิดนึงละกันค่ะว่าเอ๊ะอย่างบางคนเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเลยสามารถแบบว่าอาจจะรับประทานนี้ได้หรือว่าอาจจะโดนเกสรดอกไม้ได้แต่เมื่อโตขึ้นในระยะหนึ่งแล้วเริ่มรู้สึกว่าแพ้และมีผื่นขึ้นตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะแบบนี้
มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
โอ้ยทำไมอะคะเพราะว่าจากตอนแรกยังไม่
ก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอยู่แล้วครับ
อืมโอ้แสดงว่าก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยทุกเวลาเลยอืมถ้าเกิดว่าเกิดแบบนี้แล้วก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ครับดีกว่าซื้อยากินเองครับ
อืมโหเรื่องยานี่จริงๆเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนก็ชอบซื้อยาทานเองเลยเวลาแพ้นะคะแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ดีกว่านะคะโหวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมากมายเลยค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคุณหมอมากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้พูดคุยนะกับคุณหมอไปแล้วค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่ารับรู้ข้อมูลต่างๆเลยค่ะ เกี่ยวกับการพิชิตของโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะ ซึ่งมีมากมายหลากหลายโรคเลยค่ะ แล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ แล้วก็ปัจจัยภายในที่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมตามฮอนกลับเข้าไปที่สตูดิโอดีกว่าค่ะ
ค่ะอืม
แหมโรคผิวหนังเรื้อรังเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยอีกหน่อยแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ง่ายมากเพียงแค่คุณเดินไปที่ศูนย์คลินิกนั่นก็คือ
ใช่แล้ว อ่าของ เอ เอ็ม ซี Clinic นั่นเองค่ะ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยโอ้โหมีนายแพทย์สุชาตินะคะ จะมาคอยให้ข้อมูลคำปรึกษาต่างๆนะ เพราะว่าอย่างโรคผิวหนังเรื้อรังเนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ได้เป็นหรอกอะไรเงี้ยไม่ได้นะต้องไปตรวจนะ
อืมใครจะไปรู้นะ เดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
มลภาวะที่เราออกไปเผชิญนอกบ้านนะคะ
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าเราคิดว่าเราเนี่ยมีผิวหนังที่แข็งแรงแล้ว
ใช
แต่บางอย่างเนี่ยเชื้อโรคบางอย่างที่มันมาตามลม
่ ค่ะ
ตามอากาศเนี่ยค่ะน้องฮอนคะมันสามารถมาปกเขาเรียกว่าอะไรมาติดเชื้อบนผิวหนังเราได้
ค่ะ ค่ะ
บางคนเป็นแล้วเนี่ยคือคิดว่าเอ้ยเป็นแค่ผดธรรมดาทายาหม่อง
อืม ค่ะ
ทายาคาลาไมน์เดี๋ยวก็หาย แต่จริงๆแล้วคุณหารู้ไหมอ่ะมันอาจจะซึมลึกเข้าไปถึงผิวหนังชั้นในแล้วก็ลามเข้าไปอีกได้ด้วย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างโรคผิวหนังเรื้อรังที่พบบ่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นพวกสิวนะใช่ด้วยนะพี่แอปเปิลพวกโรคสะเก็ดเงินนะ
อืมใช่
โรคฝ้าต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ เอส แอล อี โอ้ยเยอะแยะ
เยอะแยะมากมายนะเอาเป็นว่าใครมีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะไม่สามารถไปหาคลินิกไหนแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่หายสักที ลองไปหาที่คลินิกนี้ดูแล้วกันนะคะเอ
ค่ะ
เอ็ม ซีอาร์
คลินิกนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ลองไปพูดคุยปรึกษาดูว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะ
จ้ะ
จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องแบบผสมผสานบูรณาการนั่นเองค่ะ
ใช่ นั่นน่ะสินะอ่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Life Center ด้วยค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆเลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ ส่วนครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ รายการสายด่วนสุขภาพนะคะทาง
ค่ะ
Apple แล้วก็น้องฮอนนะคะ จะนำเคล็ดลับดีๆ รวมไปถึงกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกแน่นอนค่ะในครั้งหน้าค่ะอืม
ค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของรายการสายด่วนสุขภาพนั้นนะคะ
อืม
ก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับฮอนแล้วก็พี่แอปเปิลแบบนี้ได้ใหม่นะคะ
ค่ะ
ทุกวันและเวลาเดิมค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนค่ะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ